ขอสวัสดี กำลังพล ทุกนายที่มารวมอยู่ใน การออกกำลังกาย ในบ่ายวันพุธ หมดทุกคนแล้วนะไม่มีใครเดินอยู่อีกเนาะ ยกมือ อยู่เป็นกลุ่มแล้วอยู่เป็นกลุ่มแล้วสปดกยกมือ มาอยู่ให้เป็นกลุ่ม ผมก็ได้ไป เตรียมรางวัลมาไว้จำนวน2รางวัลนะครับเพื่อ ให้เราได้ สนุกสนานกันนะครับ รางวัลแรกนะครับก็จะเป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์ฉบับครอบครัวนะครับ เต็นท์ฉบับครอบครัว มีห้องนอนนะครับ มีห้องนั่งเล่น ถ้าเวลาหน้าหนาวพอดีนะครับ เป็นรางวัลทางไกลนะครับทางไกลเป็นโทรศัพท์ โทรศัพท์ ยี่ห้อซัมซุง S24 Ultra นะราคา 42,900 บาทนะครับ เต็นท์จะเป็นของหน่วยไหน เอาขอเสียงหน่อย โรงพยาบาลเอาไหมโรงพยาบาลมีความต้องการไหมครับ ต้องการยกมือ ขอเสียงหัวเราะดังๆ เอาต้องพักหมายเลขนะครับ เลขที่ออก 423ครับ เดี๋ยว 2 5 คนที่ไม่ได้เนี่ยช่วยเก็บเต็นท์ให้ เดี๋ยวหลังจากเริ่มแล้วนะ หลังจากเริ่มแล้วครับ
Dope t-shirt.
เลข3ตัวอีกแล้ว มีเลข6ยกมือ มีเลข3ยกมือ มีเลข8ยกมือ 368